เปลี่ยนชีวิตด้วยกล้วยหอมเพียง 1 ลูก สวัสดีครับ วันนี้คุณกับผมหมอแบงค์ food doctor นะครับ ในคลิปนี้หมอแบงค์จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับว่าร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ เมื่อคุณกินผลไม้ก่อนอาหารครับ จะเกิด 5 สิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นกับร่างกายของคุณ ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันครับ ก่อนอื่นเลยหากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกด add ไลน์ @fooddoctor1 เอาไว้นะครับ เวลาที่หมอแบงค์มีคลิปดีๆเนี่ยจะส่งตรงไปยังมือถือของคุณได้เลยทันทีครับ ข้อแรกนะครับ เมื่อคุณกินผลไม้ครับ อย่างน้อยๆ 5 ชิ้นหรือเทียบเท่ากับกล้วยหอมเพียง 1 ลูกเนี่ย ก่อนมื้ออาหารแค่ 5 นาทีถึง 10 นาทีครับ คุณจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ ในมื้อนั้นๆเนี่ยคุณจะได้รับแคลอรี่ไปน้อยลงครับ กว่าที่ปกติที่คุณจะได้รับประมาณ 100 ถึง 200 กิโลแคลอรี่เลยครับ โอ้โห เยอะไหมครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิป 3 เคล็ดลับความผอมที่คน 99% ไม่รู้เนี่ย หมอแบงค์ก็ได้พูดถึงงานวิจัยด้วยครับว่าเขาเนี่ยมีการทดลองเนาะให้กินแอปเปิลก่อนมื้ออาหารกลางวัน กับกลุ่มที่ไม่ได้กินแอปเปิลก่อนอาหารกลางวันครับ ผลปรากฏว่ากลุ่มคนที่กินแอปเปิลก่อนมื้อกลางวันเนี่ยเขาได้รับแคลอรี่น้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง 200 กิโลแคลครับ นี่เป็นยังไงครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยเนี่ยคุณจะสามารถลดแคลอรี่ได้อัตโนมัติครับ ถ้าคุณทำแบบนี้ 3 มื้อเกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะลดแคลอรี่ไปฟรีๆเนี่ย 300 ถึง 600 กิโลแคลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกินผลไม้ก่อนมื้ออาหาร 5-10 นาทีครับ ข้อที่ 2 ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณ จะทำให้คุณอิ่มนานมากยิ่งขึ้นครับ จากที่คุณเนี่ยอิ่มแค่ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณโหลดผลไม้ก่อนนะครับ เทคนิคที่เราเรียกกันทุกวันนี้จะเรียกว่า pre-loading technique ครับ คือเราโหลดผลไม้เข้าไปก่อนมื้อหลักครับ จะทำให้คุณอิ่มนานขึ้นครับ จากที่หมอแบงค์ทำมานะครับ จะทำให้คุณอิ่มนานขึ้นอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงเลยครับ พอคุณอิ่มนานขึ้นเนี่ย คุณก็จะไม่ไปกินจุกจิกข้างนอกครับ คุณจะมีความสุขมากขึ้น นี่เป็นไงครับ ข้อที่ 3 ครับ คุณจะรู้สึกอยากขนมหวานน้อยลงครับ ปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปนะครับ เวลากินข้าวมื้อหลักปุ๊บ เขาก็จะไปกินขนมหวานเลย จริงไหม เพราะว่ากินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน เห็นไหมครับ แต่ว่าเมื่อคุณโหลดผลไม้เข้าไปนะครับ อาการอยากขนมหวานหลังมื้ออาหารของคุณอ่ะจะหายไปเลยครับ คุณลองสังเกตดูนะ อันนี้หมอท้าพิสูจน์นะครับ คุณจะหายไปเลยครับ อาการอยากกินขนมหวาน หรือว่า อาการอยากกินขนมหวานช่วงระหว่างมื้อครับ อย่างเช่นระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ย มันจะมีช่วงที่เป็นช่วงท้องว่างอยู่เนาะ บางคนก็ต้องไปเติมน้ำหวานครับ บางคนก็ต้องเติมขนมเติมเบเกอรี่แบบนี้ แต่ถ้าคุณโหลดผลไม้เข้าไปก่อนนะครับ อาการอยากพวกนั้นครับ คุณจะหายไปเลยครับ คุณจะไม่ตะบะแตกแล้วก็ไม่อยากกินครับ คุณจะเดินผ่านร้านเบเกอรี่ที่เคยแบบว่าควบคุมสมองคุณอะ ไปได้เลยครับ คุณก็จะงงครับ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันนะครับ เพราะอาหารธรรมชาตินี่แหละครับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับสารอาหารเพียงพอ สารอาหารครบ ได้รับน้ำตาลที่ดีครบเข้าไปครับ คุณจะไม่ไปหาน้ำตาลแย่ๆเลยครับ ข้อที่ 4 ครับ ร่างกายคุณจะขับถ่ายได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ เมื่อคุณโหลดผลไม้ก่อนเข้าไปครับ จากเดิมที่ 3 วันถ่ายทีอาจจะเหลือ 2 วันถ่ายที อาจจะเหลือ 1 วันถ่ายที ถ่ายทุกวันก็จะดีที่สุดครับ โอเคไหม ข้อที่ 5 ครับ คุณจะรู้สึกมีอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้นครับ คุณจะงงตัวเองครับว่า เฮ้ย จากที่เราเคยหงุดหงิดเพื่อนร่วมงานหรือหงุดหงิดญาติพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ครับ เวลาที่คุณกินผลไม้ไปอย่างเพียงพอเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยครับว่าจิตคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้นครับ คุณจะรู้สึกอารมณ์นิ่ง อารมณ์สบายๆ ชิลๆ แบบนี้ครับ จะไม่ต้องแบบรีบร้อนอะไร อันนี้หมอว่าต้องลองพิสูจน์กับตัวเองเนาะ อย่าเพิ่งเชื่อหมอนะครับ ลองดูก่อน แล้วถ้าได้ผลยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหมอแบงค์ดูนะครับ นี่คือ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณครับ หรือว่าคุณไม่ชอบกล้วยหอมครับ ไม่ชอบกล้วยหอม เปลี่ยนผลไม้ได้ครับ อย่างหมอแบงค์เนี่ยก็จะหั่นผลไม้เอาไว้ในตู้เย็นนะครับ นี่แบบนี้เลย อย่างเช่น หมอก็จะมีเนี่ยมะละกอแบบนี้นะครับ มะละกอได้นะครับ กินเลย ในคลิปนี้ก็ สบายๆเนาะ หมอก็กินให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะ ปริมาณที่กินเนี่ยก็ประมาณสัก5ชิ้นขึ้นไป ยิ่งหลายชนิดก็ยิ่งดีครับ เนี่ยกินมะละกอ5ชิ้น แล้วก็กินกล้วยอีกสักหน่อยนึง แล้วก็ค่อยไปกินข้าวครับ ความยับยั้งชั่งใจคุณเนี่ยจะลดลง จะดีขึ้น นะ หรือว่าเวลาที่คุณไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเนี้ย ถ้าไปเดินตอนหิวๆครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะโอ้โหซื้อของแบบอุตลุดเลยครับ เนาะซื้อของที่บางทีเนี่ยเราควบคุมตัวเองไม่ได้ สมองจะไปหาแบบขนมที่มีแคลอรี่สูงนะครับ เสมอ หรือบางทีครับ ใครเคยไปร้านอาหารตามสั่ง อาหารร้านอาหารแบบนี้ครับ แล้วรู้สึกว่า โอ้ยหิวจัดเลย ก็เลยสั่งมามากๆครับ สั่งมาเยอะเลย เป็นแบบนี้เพราะเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าคุณโหลดผลไม้พวกนี้เข้าไปก่อนนะครับเนี่ย อย่างเช่นมะม่วงอย่างเงี้ย มะม่วง โหลดเข้าไปก่อน แล้วค่อยไปสั่งอาหาร การตัดสินใจของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ คุณมีแนวโน้มว่าจะเลือกอาหารที่ มีสุขภาพดีสำหรับคุณครับผม เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยหมอแบงค์เชิญชวนทุกคนนะครับลอง preloading เทคนิคของพวกเราดูครับ จะเกิด 5 สิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นกับร่างกายของคุณครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลายคนก็จะมีคำถามแล้วบอกว่าหมอแบงค์ กินผลไม้เนี่ยมันมีรสชาติหวานนะ มันจะทำให้เราอ้วนขึ้นไหมนะครับ จะทำให้เราเบาหวานขึ้นหรือเปล่านะ จะทำให้เราไขมันพอกตับไหมนะ ไขมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หลายคนเวลาจะกินผลไม้ก็กลัวแบบนี้ครับ หมอแบงค์บอกทุกคนแบบนี้ครับว่า สิ่งที่คุณเข้าใจมาเนี่ย ถูกต้องแค่ครึ่งเดียวครับ บางทีเนี่ยเราโทษน้ำตาลฟรุกโตสนะ ซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสที่แย่กับร่างกายอ่ะ มีครับ ก็คือพวกน้ำตาลทราย น้ำเชื่อม high fructose corn syrup ที่อยู่ในพวก อาหารแปรรูปครับ แต่คนละเรื่องกันเลยครับกับฟรุกโตสที่มาจากอาหารธรรมชาติแบบผลไม้แบบนี้ครับ อันนี้เรียกว่า natural fructose นะครับ ซึ่งหมอแบงค์เนี่ย พูดเรื่องนี้ไว้ละเอียดเลยนะครับ ในคลิปนี้ครับ วิธีผอมด้วยผลไม้ที่คน 99% ไม่รู้นะครับ ลองไปติดตามฟังกันได้เนาะหมอพูดเรื่องฟรุกโตสของ ผลไม้เอาไว้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องกลัวครับ และที่หมอแบงค์อยากจะบอกทุกคนอีกประเด็นหนึ่งครับสำคัญมากๆเลยก็คือ คนทั่วไปครับ คนปกติ คนร่างกายปกติทั่วไปมนุษย์คนหนึ่งครับ กินข้าวกินผลไม้เนี่ยซึ่งเป็นอาหารธรรมชาติ น้ำตาลในเลือดต้องขึ้นอยู่แล้วครับ อันนี้คือธรรมชาตินะ หลังจากน้ำตาลในเลือดขึ้นครับ เซลล์เราก็จะใช้น้ำตาลแล้วน้ำตาลเราก็จะลดลงครับ อันนี้คือภาวะปกติของร่างกายครับ แต่คนยุคปัจจุบันเนี่ยเขาคิดว่ากินผลไม้เข้าไปนะครับ กินข้าวเข้าไปแล้วเจาะน้ำตาล น้ำตาลขึ้น อันนี้แย่ เขาเข้าใจ ถูกต้องแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียว น้ำตาลขึ้น แล้วลง อันนี้ปกติครับ แต่คนที่เป็นเบาหวาน คนที่ผิดปกติเนี่ยเกิดแบบนี้ครับ กินข้าวกินผลไม้เข้าไปน้ำตาลขึ้นครับ แล้วน้ำตาลเขาไม่ยอมลงครับ น้ำตาลยังค้างอยู่ในเลือดครับ เลยทำให้เจาะเลือดมาเนี่ย น้ำตาลขึ้นแล้วเป็นเบาหวาน เขาก็เลยโทษผลไม้ โทษ ข้าว โทษมัน โทษเผือกไงครับ โทษฟักทอง เพราะว่ากินปุ๊บน้ำตาลขึ้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่ข้าวกับผลไม้หรืออาหารธรรมชาติครับ ปัญหาอยู่ที่เซลล์ของคุณครับ เขาไม่ยอมกินน้ำตาล แล้วทำให้น้ำตาลในเลือดกลับมาปกติครับ อันนี้เราต้องไปแก้ที่ภาวะดื้ออินซูลินครับ โอเคไหมซึ่งภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยหมอแบงค์กระซิบบอกไว้ในคลิปนี้ก่อนเลยนะครับว่า เกิดจากอาหารแดงเป็นหลักครับ อาหารที่พวกเราชาว food doctor เนี่ยจัดเขาไว้ในกลุ่มอาหารแดงครับ เขาจะไปบล็อกในเซลล์ครับทำให้เซลล์คุณไม่กินน้ำตาลครับ เมื่อเซลล์ไม่กินน้ำตาล น้ำตาลก็จะค้างอยู่ในเลือดเยอะ เลยทำให้คุณเข้าใจผิดครับว่าข้าวกล้องหรือว่าผลไม้เนี่ยทำให้คุณอ้วนทำให้คุณน้ำตาลขึ้น จริงๆแล้วต้องเป็นสาเหตุที่อาหารแดงครับผม เพราะฉะนั้นครับ หลังจากฟังคลิปนี้จบนะ อย่าลืมไปหาผลไม้มาตุนที่บ้านนะครับ อันนี้หมอแบงก์ก็ตุนไว้ทั้งบ้านเลยนะครับนี่มังคุดนะมังคุดหมอชอบมากนะครับมะม่วงเนี่ยครับติดไว้ได้ทุกฤดูกาลเลยนะครับ มีเงาะนะครับ แต่เงาะเนี่ยหมอก็ไม่ค่อยชอบกินมากเท่าไหร่นะครับ นานๆกินทีได้ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าพอแกะเปลือกไปแล้วมันมีเปลือกติดมาเนี่ยหมอชอบกินเงาะควานมากกว่านะครับ ก็กินแบบเนี้ยนะก่อนมื้ออาหารได้นะบางทีเราก็กิน มะม่วงอย่างเงี้ยครับนี่มะม่วง กินไปนะ เอาไว้ในตู้เย็นนะครับ สุดท้ายหมอก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการลดน้ำหนัก อย่าไปเคร่งเครียดครับ ยิ่งเครียดก็ยิ่งอ้วนนะครับ ยิ่งมีความสุขก็ยิ่งผอมครับ ให้ท่องไว้แบบนี้เนาะแล้วอาหารธรรมชาติครับ คุณจะอิ่มก่อนอ้วนเสมอครับ อย่าลืม ถ้าใครนะครับอยากลองวิธีนี้นะครับ ลองพิมพ์คำว่า preloading technique ลงมาดูนะครับ หมอแบงค์จะได้รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังเริ่มทำสูตรธรรมชาติแล้วนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไป อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor